คนพิมพ์ช้าคนพิมพ์เร็วเนี่ยครับความเร็วในการทำงานเนี่ยอาจจะต่างกันหลายเท่านะครับ ถ้าคุณยังเอ่อเป็นคนที่พิมพ์แบบจิ้มๆอยู่นะครับ ไม่ใช้การพิมพ์สัมผัสเนี่ยครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการฝึกทำให้คุณเนี่ยสามารถพิมพ์ดีดได้เร็วขึ้นนะครับ ยิ่งคุณพิมพ์ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผิดน้อยเท่าไหร่นะครับ จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสทำงานได้เสร็จเร็วมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย
วิธีการนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ชื่อว่า ten fast fingers dot com นะครับแล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับแล้วก็มันจะมีตัวภาษาไทยเนี่ยให้เราลองฝึกพิมพ์ตามนะครับแล้วก็เขาจะให้เวลา หนึ่ง นาทีนะครับแล้วก็มา test ดูว่าเราพิมพ์ดีดได้เร็วช้าแค่ไหนนะครับสมมติผมลองพิมพ์ตามนะครับอ่า อ่า ถ้าเกิดผิดเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงเห็นไหมครับก็เวลามีหนึ่งนาทีนะครับถ้าเกิดยิ่งเราพิมพ์เร็วเท่าไหร่เนี่ยครับตอนสุดท้ายเนี่ยคะแนนที่ออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อเห็นแหละว่าเราพิมพ์เร็วช้าแค่ไหนนะครับ
อย่างน้อยเนี่ยให้ตั้งเป้าไว้สักเออห้าสิบคำต่อนาทีนะครับ ถ้าคุณได้พิมพ์ได้ความเร็วประมาณนี้ครับ แสดงว่าคุณจะเริ่มพิมพ์สัมผัสคล่องแล้วนะครับ